เอาละพวกเราคือสายลับมือปืนที่โหดที่สุดในย่านนี้เอาแง่ฉันโดน เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย อ้าว <laughs> นี่ครับคือถ้าเรายิงนะครับตัวเราก็จะกระเด้งไปนะครับตกเหวนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ปืนลูกซองนี้เล็งไปนะครับเนี่ยอย่างแกรดี้อย่างเงี้ยครับเล็งไปข้างหน้าป้าบก็จะไปข้างหน้าได้นะครับแล้วก็มี เอช พี ด้วยแต่ว่าเราต้องยิงเอ่อให้เขาตกเหวลงไปอย่างที่แกรนนี่ยิงนะครับใช่ไหมแกรนนี่เงี้ยใช่แล้วดูฉันโหดสุดๆไปเลยนี่เมื่อกี้เจ้าต่อตอปิโดยิงฉันเหรอเออ นี่แน่นี่แน่ <laughs> นี่ก็จะมีดีเลย์ของกระสุนอ้าวแกรนนี่ยิงฉันทำไม โอ้แล้วก็มี Robux ด้วยเหรอเนี่ยปืนแบบระเบิดนะครับอันนี้ห้องน้ำเผื่อใครเล่นแล้วปวดฉี่นี่ครับเราก็ลงมาฉี่ได้เลย <laughs> ใครยิงฉันเนี่ยจะชุลมุนหน่อยนะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเราจะยิงได้ไหมนี่ปรับเป็นมุมมองนี้น่าจะง่ายขึ้นนะบ๊อบโอ้ไม่ง่ายละไม่โดนเลยโอ้กระโดดนะครับกระโดดคือทริคในการหลบ ดีแล้วก็ยิง <laughs> ตกลงไป นี่มาเจอกันหน่อยนายฉลามโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อย่าเพิ่งยิงฉันอย่าเพิ่งอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ไม่อยู่แล้วไม่ เอาไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้นี่มุมมองนี้ง่ายกว่าดูนายสวัสดีเจอกันหน่อยปุ๊บ ลงไปแล้วเรียบร้อยนี่ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าดูกระโดดมาแล้วฟึบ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  ป๊าบเฮ้ยไม่หล่น โหดมาก มาดู ปุ๊บ หล่นไหมหล่นแล้วเรียบร้อยไหนตรงไหนเยอะๆนี่เราซุ่มใต้ตึกนะครับซุ่มใต้ตึกน่าจะเนียนซ้ำซ้ำปึ๊บตกไปหลบหลบตรงนี้เนียน ฟืบเอาแฟนคลับขอโทษไม่เห็นไม่เป็นไรครับ นี่แน่ปึ๊บปึ๊บหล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 บอุ้ยอุ้ยติดเสาติดเสา เนียนเนียนได้อยู่ฟึบ ฟึบฟึบฟึบหลบนี่แน่ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ นี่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 หลบหลบตรงเสาปึ๊บ ปึ๊บหลบหลบหลบตรงเสาโอ้แกดี้ก็มานะครับ นี่แน่เรียบร้อยมีดีเลย์อยู่ สวัสดีออกแฟนคลับนะครับนี่นายสวัสดี นี่แน่กระเด็นลงไปเรียบร้อยเอ้ยเราซุ่มไปข้างบนได้ไหมนี่ซุ่มข้างบนได้เป็นไรเฟิลนะครับนี่ระยะไกลดูฟึบอ้าวไม่โดนรอดีเลย์ก่อนเอาแฟนคลับนะครับโอ้โอ้แกดี้เย่แกดี้แกดี้เย่ ได้สวัสดีเอา โดนได้ไงโอ้มีคนมาโอ้ยยิงอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะระหว่างนี้ดูซิว่ามีปืนอะไรบ้างอันนี้เท่าไหร่โหแปดร้อยห้าสิบเก้าปืนระเบิดเหรอขอลองเนี่ยครับปืนระเบิดนะครับดูปืนระเบิดบราโคดี้แฟนคลับบราโคดี้เอาแฟนคลับโอ้โหมากัน มากันเยอะไปแล้วขอลองปืนใหม่ก่อน <laughs> ยังไม่ทันลองเลยนี่ขอลองปืนระเบิด ตูมนี่ปืนระเบิดโอ้โหมันไม่ผลักอะสิ ปืนระเบิด ตูมเป็นไงปืนระเบิดปืนระเบิด ตูม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหมั่วกันใหญ่แล้วตอนนี้นี่ยิงยิงอย่าพึ่งโอ้ตกลงไปแล้วโอ้ฉันว่าปืนระเบิดไม่น่า work นะครับหรือว่าคนเล่นไม่เก่งนี่สวัสดีนาย นี่ทักทาย ทักทาย โอ้นี่ครับมากันหมดเลยไหนลองปืนระเบิดแบบเต็ม steam ปืนระเบิดแบบ steam ตูม ระเบิดแบบ steam ตูมโอ้ยร่วมการแข่งขันไปเลยมาดูกัน เนี่ยฉันมาแล้ว มาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของยุทธภพนี้ เงินชนะสองร้อยห้าสิบปึ๊บอุ้ยไม่โดนนัดแรกไม่โดนนัดต่อไปต้องโดนไม่โดนอ่ะเปลี่ยนมุมมองก่อนปึ๊บตกลงไปตกแล้วเรียบร้อยนี่คนนี้ ปึ๊บไม่โดนเพลงอลังการมากเพลงอลังการมากปึ๊บไม่โดนอุ้ยโดนกับคนนี้ดีกว่าชึบหลบกระโดดกระโดดนี่ step กระโดดไม่โดนหรอก step กระโดดมายิงไปแล้วเขาต้องโดนนัดนี้ไม่โดนรอเขายิงเขายิงไปแล้วโอเครอ ปึ๊บไม่โดนปึ๊บกระโดดไม่โดนโอเคอุ้ยมีคนกระเด็นเรียบร้อยโอ้โหไม่โดนโอ้โหกระโดดอะไรกันตรงนี้หยองแหยงหยองแหยงมาต้องโดนสักคนน่ะต้องโดนสักคน ปึ๊บโดนไปแล้วโอ้โหสองคนเกือบล่วงซ้ำซ้ำเรียบร้อย อ๋ออ๋อแกนี่ แกนี่ เหลือแกนี่กับฉันแกนี่ ว้าแกนี่นี่แน่แกนี่ นี่แน่นี่แน่ เป็นไงฉันโหดมากจะบอกให้ปึ๊บโอ้โหไม่โดนโอ้อ้าว เรียบร้อย โอ้โอ้น่าสนใจแฮะอันนี้ใช้ครั้งเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดไประเบิดทุกคนนะครับไปแล้วระเบิดทุกคน วู จูด ไม่มีใครรอดหรอกฉันลงนิวเคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้วไปตูมเป็นยังไงล่ะขาวเลยเกิดใหม่กันหมด <laughs> โอ้ยเดี๋ยวแค้นอะไรฉันเนี่ย แค้นอะไรฉันเนี่ยแค่ลงระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะอยากลองปืนอันอื่นบ้างอ่ะมีไหมเรากดที่ร้านค้าเลยก็ได้นี่นานี่ครับร้านค้านะครับแล้วก็ระเบิดปืนยิงกระบอกคู่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าหรอไหนขอลองสิเป็นยังไงโอเค ลองดูนี่สวัสดีเธอ ลองหน่อยโอ้ยแรงหรือมันอันเดิมอ่ะเอานายนี่แน่โอ้ยอย่าพึ่งอุ้ยอุ้ยจะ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 ตกโอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ยโอ้ <laughs> เรายังรักคุณนะมาดูหน่อยโอ้เอาลงไปแล้วเดี๋ยวขอยิงหน่อย ปึ๊บ ไม่โดนอึ๊บปึ๊บกระโดดกระโดดโอ้โหแม่นมาก ยังเกาะไว้ได้ปึ๊บนี่แน่ลงไปโอ้ยโดดโอ้ยเย้โอ้โหไกลมากทุกคน นี่คนนี้ดีกว่า นายเอา <laughs> ยังไม่ทันยิงเลยแกรนดี้อยู่ในสมรภูมินะครับตรงนู้นเราต้องตามไปช่วยแกรนดี้ฉันมาแล้วเย่เย่เย่ฉันมาแล้วเอาล้มเหรอนี่แหละไปดูไปดูแล้วอ้าวโดนมาจากไหนเนี่ยโอ้โหโดนไล่ทิศทางมาก นี่แน่โอ้อยู่ข้างในโหดมาก ปึ๊บมาเล่นข้างในก็ได้ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหเขามีที่กำบังคุบาดีดูโหดมาก นี่แน่ยิง ฟึบ นี่กระเด็นรอดีเลยก่อนรอดีเลย ปึ๊บเรียบร้อยได้เงินแล้วอุ้ยมาอีกแล้วข้างบนมาไปไหนแล้วอยู่ข้างบนแล้วเหรอนี่ไง โอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นอุ้ยการแข่งขันอีกแล้วอุ้ยดวลอย่างนี้ต้องดวล กดใช่มาการแข่งขันปืนลูกซอง มาอีกแล้วนะครับมาดูกันว่าใครเอาเอายังไม่ทันดวลเลยชนะแล้วเหรอ นี่ดีกว่าซุ่มอยู่ข้างบนนะครับไหนใครขึ้นมาเรายิงเอาแกนี่มาครับโอ้โอ้เดี๋ยวใครยิงเนี่ยยิงได้ระยะไกลเลยเหรอเนี่ยอ๋อเห็นแล้วนู่นไงฝั่งโน้นเจ้าฉลามนะครับฉลามกับผู้หญิงคนนั้นยิงมา ว้าวไม่เป็นไรไม่ตกนะครับมีที่กั้นอยู่นี่แน่ยิงระยะไกลไหนใครขึ้นมาใครขึ้นมาอุ้ยข้างหลังนี่แน่ไปแล้วข้างล่างข้างล่างเต็มเลยข้างล่างข้างล่างกำลังขึ้นมาเตรียมตัว ป้าบเอาไปโดนเพื่อน โอ้มาแล้ว นี่แน่ อุ้ยไม่ตกไม่ตกอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกโอเค airdrop อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งยิงฉันนะฟึบเก็บเก็บเก็บ airdrop เหมือนมีคนเล็งมีคนเล็งอย่าเพิ่ง นั่นแหละไป ไป ออกไปของฉัน โอ้โอ้โหโอ้ไม่ให้ airdrop ผู้หญิงคนนั้นยิงฉันอยู่นี่แหละ โอ้แกนดี้ยิง เดี๋ยวฉันวางระเบิดก่อน นี่แหละวางระเบิด ตูม เตรียมวางระเบิด เยี่ยมมาก ฟืบฟืบวางระเบิด ฟืบวางระเบิด นี่แหละอุ้ยโดนแล้วฟึบฟึบเยี่ยม นี่แหละตกไปแล้ว โอ้โหโหดมากๆพวกเรา มาดูเราก็ยึดหอคอยที่นี่สำเร็จนะครับเป็นไงเท่ไหมเป็นแบบที่เล่นง่ายๆนะครับก็ยิงปกติเลยเนี่ยบาบแล้วก็ตกลงไปอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดใครที่ชอบเล่น Free Fire น่าจะชอบเล่นเอ่อ map นี้นะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปยิงต่อแล้วดูเข้าร่วมกลุ่มอะไร <laughs> ไปแล้ว bye ปิ้ว